อ่ะระหว่างยังไม่เห็นตัวปลาดูสภาพคนตกปลาก่อนนะคะ ของแท้แล้วของแท้ ตัวนี้คาดการไว้ว่ากี่กิโลคะ
30
อุ้ย
ถือว่าน้อยอยู่
ถือว่าน้อยนะ30อ่ะ หอบขนาดเนี้ย
แต่ชอบเลย
<laughs> หอบแล้วอ่ะ จะฟังเสียงรอกก็จะฟังเสียงคนหอบ
เอ๊ะ
ช่วยนะพี่เอ๋ คิวช่วย คิวช่วยนะบอมหน่อยลูก ฉันเห็นตัวแล้ว เป็นไงล่ะ เอ้ายกขึ้นไม่ขึ้นอีก ยกไม่ขึ้นอีก <laughs> เย้ ตัวแรกของเราในวันนี้ใช้เวลา 45 นาที
ถือว่ามาออกกำลังกาย